อันนี้บ่ฮู้ว่ามันหยังอันนี้นะ
เอ้าบ่เคยกินบ่บ่เคยนั่นบ่เวลาเจ้าผัดใส่ผักใส่หยังอีหยังนะ
โดยบ่เคยกิน
บ่เคยกิน
โดย
เขาเอิ้นบูสังแหละน้ำมันหอยบ่ มาผัดเวลาเฮาขั่วหยังเด้
อืม บ่เคยผัดบ่เคยจืนกินจักเทื่อ
อืมบ่ได้เคยซื้อมาใช้บ่
บ่เคย
บ่เคย
เพราะว่าเคยกับ
อืม
แต่ก่อนก็ไปใส่กับข้าวเจ้ากิน
น้ำปลานี่บ่เอ้าเจ้าคือบ่ซื้อตัวนี้
เลย ย้านว่าบ่จักความกินบ่เคยนี่ก็บ่เคืยกินนี่ก็มาใส่แบบใดใส่หยังหั้นนะ
อ ม กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย กะมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะมาหาทาง สาวมอนเพิ่นคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้กะมีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ อ่า ฝากเงินหรือว่าให้สาวบัวเป็นสะพานบุญอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าชื่ออ่า ของอยู่ของกินเนาะมาให้ทางเอื้อยเพิ่นได้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะตอนนี้กะบ่ฮู้ว่าทางเอื้อยเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ กะก่อนอื่นเฮากะขอขอบบุญขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ให้สาวบัวเป็นสะพานบุญให้กับอ่าทางเอื้อยมอนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นกะ อยู่พังไทยผู้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นคนไทยแต่ไปทำงานอยู่อ่า ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดกะเดี๋ยวเข้าไปหาทางเอื้อยมอนเพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้สาวบัวกะมาฮอด นาของสาวมอนเพิ่นแล้วเนาะมื้อนี้ก็ซื้อของอยู่ของกินเนาะมาให้ทั้งสาวมอนเพิ่นเป็นไข่หรือว่าเป็น มาม่าปลากระป๋องเนาะหรือว่าเครื่องใช้ เดี๋ยวไปหาเพิ่นก่อน เพิ่นอยู่บ่เนาะ สบายดีเฮ็ดหยังนะ มาแต่ใช่นะ
ผักขะแยง
อืมแกงหน่อไม้บ่
แกงหน่อไม้
อืม ห่อนๆนะกินรอบเที่ยงเนาะ
เฮ้ย
อ่ะสบายดีสาวมอน
เลยสบายดี
โดยเฮ็ดหยังนะเก็บกวาด
เก็บกวาดขี้เหงื่อมันหก ฝนตกแล้วมันเปื้อนมันมุดขึ้น
ขว อืม
ไปกวดแล้วก็แรงกระจุนงัว ยุงยุงหลาย
ยุงลาย
หก เลย
บ่ได้ไปใช้ทางใดบ่มื้อนี้
นี่นะ
แม่น
มาสิเข้าป่าหาหน่อไม้
หน่อไม้มาแกงบ่ต้มแล้วเนาะ
เลยมาต้มเมี่ยนกินนี่แหละ
อืม มื้อนี้ แวะมาเยี่ยมยามมีของมาให้เจ้า
โอ้ยดีใจเด้
<laughs>
ตื่นเต้นไว้ถ่ายได้นี่มีของอย่างน้อ
ตื่นเต้น
ดีใจเด้
อืม นี่กวดไว้ไปแรงบ่ได้จุนเนาะ
เลย
เพราะว่ามีต้นไม้ต้นหยางเด้เนาะ
มันใบมันหล่น
อืมไปไปเอาของ
นี่อย่างนะ
<laughs> ของอยู่ของกินนี่แหละ เนาะ ถ้าว่าเวลาฝนตกนี่อันนี้เนาะ
มันก็เปียกมันก็เปียกว่าเพราะว่า
บอนผูกงัวกับเปียกเบิดเนาะ อืม
สายค่าตัวนี้มันก็หลอกนี่เทียงเข้าไปนี่เพราะว่ามันขาดไอ้ตรงนี้
อืม แม่นเปียกหอดเทิงแล้วเนาะ
เปียกว่า อ้าเปื่อนเลยนะ
ชื่อมาม่ามาให้เจ้ามานี่
อืม
ให้เจ้ามาหิวเอาเองเลย ถือว่ามีใครอีก หิวไล่บ่
อยู่ได้
เอาใครบ่ หิวไล่บ่
ได้ได้
<laughs>
ดีใจเลยเนาะ
มีหรือบ่นี่ของใช้เจ้ามีบ่
บ่มี
บ่มีพอดีเลยแบบเอามาเนาะ ซื้อมาซื้อมาให้เจ้าเลย
เลย
ไป นี่ก็ถือว่าชื่อหลายอย่างอยู่
เหยียบพาถึงรอบนั้นอยู่เล่น
<laughs> ช่วยเจ้าหน่อยผู้บ่ไปนะ
สวยจังหน่อยใช่ไหม
อืม ขึ้นเทิงโลดแหละเนาะทางดุมมันเปื้อน
เลย เอาไปกันมันยังจะได้หิวถึงที่เก่า
แมน หมดอะบ่ปองปลาเจ้า
ยัง
อืมผุน
ยังอยู่เพราะว่า
ทางขึ้นกับหอมใช่เนาะ
มันก็อยากง่ายๆเลย
แมน ตอนนี้ก็ขึ้นมาเทิงเรียบร้อยแล้วเนาะก็ถือว่าได้หลายอย่างอยู่มาผากเพิ่นมื้อนี้เนาะก็เป็นไข่สองแตกก็เป็นมาม่าเป็นปลากระป๋อง เครื่องใช้ในครัวเรือนเฮา
ดีใจ
<laughs> ดีใจบ่
เลย
อัน แต่เก่าก็เคยซื้อมาใช้อยู่บ่แบบพวกอัน สดหอยพวกหยังนี่
บ่จักซ้ำนะจักตัวใดเป็นอีหยังบ่ยังบ่ฮู้
อืม
อันนี้บ่ฮู้ว่ามันยังอันนี้นะ
เอ้าบ่เคยกินบ่บ่เคยนั่นบ่เวลาเจ้าพัดใช้ผักใช้หยังอีหยังนะ
โดยบ่เคยกิน
บ่เคยกิน
เลย
เขาเอิ้นบูสังและน้ำมันหอยบ่ มาผัดเวลาเฮาขัวหยังเด้
อืม บ่เคยผัดบ่เคยจืนกินจักเทื่อ
อืมบ่ได้เคยซื้อมาใช้บ่
บ่เคย
บ่เคย
เพราะว่าเคยก็แต่ก่อนก็ไปหาเงินกรุงเทพเมืองไทยก็
อืม อันน้ำปลานี่เด้เคย
เคยกิน
ซื้อมากินเคยกินอยู่เนาะอืม
เคยกินแต่ว่าไปกรุงเทพเมืองไทยแต่ว่าซื้อมาใส่กับข้าวเจ้ากิน
น้ำปลานี่บ่เอ้าเจ้าคือบ่ซื้อตัวนี้
เลย ย้านว่าบ่จักความกินบ่เคยนี่ก็บ่เคืยกินนี่ก็มาใส่แบบใดใส่หยังหั้นนะ
อ ม หุงข้าวแล้วก็
เห็นแบบว่ารูปมันเห็นมีกุ้งมีหยังแล้วก็เลยบ่ซื้อ
โอ้แบบเฮาผัดข้าวอีหยังเฮาก็ซิดใส่ได้
โดย
อ่าถือว่าเอามาลองกินลองเบิ่งเนาะ ก็เห็นเข้าไปเฮือนครัวเพิ่นก็เครื่องใช้ก็บ่ค่อยมี
มันก็เบิดพอดีบ่มีอันนี้ก็บ่มี
<laughs>
ว่าสิออกไปซื้ออยู่มื้อนี้นะ
อืมดีได้จะซื้อมาพอดีเลย
แต่บ่มีอันนี้ก็บ่เคยใช้บ่เคยกินจักเทื่อดอกอันนี้นะ
อืมหัก
เอามากินแบบใดนี่นะ
เอ้ารสดีเนาะเจ้าก็เวลาผัดขัวเห็นบ่เขาผัดนะ
อ๋อโดยโดยโดย
เวลาเจ้าเจ้าก็ใส่จักหน่อยนึงเออแบบคืออันนี้แหละแบบคือผงนัวเฮานี่แหละ
อ๋อเพราะว่าเคยเห็นแบบว่าน้ำพุเขาตั้งไว้แต่เราเห็นแบบนี้แต่เราบ่เคยมีเครื่องแบบนี้นะเอาไปกินแบบไรหั้นนะ
อืม เจ้านี่บ่เคยซื้อมาใส่กินเนาะแบบนี้
โดย
กับอ่าน้ำมันหอยบ่บ่ยังบ่เคย
โดยน้ำมันหอยโดย
<laughs> เจ้ากับเวลาผัดผักผัดหยังเจ้าก็ใส่ รสดีหรือว่าแล้วก็ เอาน้ำมันหอยอีหยังใส่
โดยใส่ไข่เนาะ
แม่นแม่นแล้วก็ใส่นี่นำแม่น
ผัดใส่ปลากระป๋องก็เป็นบ่เนาะ
ใส่ผักใส่หญ้าผู้ใดผักบ้งผักหยังผู้ใดเต็มสวนเจ้าอยู่ในน้ำผู้ ยอดหมุกครับลองมาผัดกินลองเบิ่งเด้อ
โดย
อันนี้ก็ใช้ได้นี่
ดีใจหลายๆภูมิใจโอ้บ่เคยเห็นก็บ่เคยได้กินก็สิได้กินบ่เคยเห็นก็สิเห็น
ดีใจ น้ำมันนี่ อืม โดยแบบน้ำมันพืชเฮาได้ซะ
น้ำมันพืชก็ เคยใช้แต่ขวดน้อยๆ
เคยใช้ กวดน้อยๆกวดใหญ่บ่ได้ชื่อ
โดย บ่เคย
อืม
ซื้อแบบขวดน้อยๆแล้วมาใช้ลำเทื่อ
อืมเพราะว่าอยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็คือของก็ยังส่ำเก่า
ส่ำเก่าถ้าว่าอันนี้ก็บ่ถามถึงอันนี้ก็
<laughs> อืม
บ่เคยใช้มีแต่แบบใช้ล้างถ้วยล้างบวงก็เอาอันแฟ้บอิหยังใส่
โอ้ใช้แพบ
โดย
อืมแพบที่เฮาซักเสื้อผ้าเนาะ
โดย
ก็นี่เอา
เพราะว่าบ่ให้มันเป็นมันคาบถ้วย
อืมบ่ได้เอาแบบชาติอันเป็นกวดเอาเป็นถุงมาให้เพิ่นคิดว่าเพิ่นนั่น อืมเนาะ
ดีใจตื่นเต้น สิ่งที่บ่เคยเห็นก็เห็น
เบิดเบิดแล้วบ่จ้ะอันปลากระป๋องอันกระเจ้าซื้อมาผะ
ยัง
ยัง
โดย
อืม
เบิดไปแพ็กหนึ่งเพิ่นเอามาให้มื้อนั้นเด้
โอ
อีกแพ็กห้นึ่งแล้วก็กับให้เอื้อยให้น้องกินแหน่เพิ่นว่า
โดยแบ่งปันกันแน่เนาะ
โดย เพราะว่าเราก็เคยใช้นำเพิ่นมา
แม่น
เคยใช้ฟืนไฟอิหยังนำเพิ่นน้ำในนำเพิ่น
ก็คือพื้นแม่นพื้นไผเฮาก็ต่อนำเพิ่นเฮาก็แบ่งเพิ่นนำเวลาแบบมีอา
โดย โดย ถ้าเราได้เราก็แบ่งลงให้เพิ่น
แม่น แบ่งปันเพิ่นกินนำมื้อนี้ก็มีทั้ง อ้ายใจดีเนาะเพิ่นก็
โดย
บ่ประสงค์ออกนามแหละเพิ่นก็เป็นคนไทยแต่ไปทำงานอยู่อ่าต่างประเทศ
โดย
ได้ผากเงินมาก็ จำนวนอ่า สองพัน บาท ก็
โดย
ทั้งฮักทั้งหยังเนาะก็ ซื้อของแน่ก็ เหลืออยู่ประมาณเจ็ดแสน
โดย
อืม ก็นี่แหละเนาะ เป็นของอยู่ของกินทั้งอ้ายเพิ่นก็
โดย
หรือว่า เห็นเจ้าแหละเนาะว่า กินข้าวมื้อละคาบเพิ่นว่า
โดยกินมื้อละคาบ
ก็เลยเพิ่นก็ สงสารเบาแล้วกันเนาะสงสารเพิ่นก็เลยเออฝากเงินมาแล้วก็ ซื้อของอยู่ของกินนี่แหละให้เจ้า
โดย
อืม ไปค่ำก็เลยว่าสิซื้อชิ้นแห้งอยู่ก็เลยอ่า ปกติก็เจ้าสิขายเนาะตอนเช้าตลาดเช้าแต่นี่
โดย
ไปอ่าตอนแลงไปตลาดใหญ่พู้นแหละ ก็เลยอ่าก็เจ้าเมื่อเลยก็เลยบ่ได้ซื้อมา <laughs> อ่าเนาะชื่อชิ้นหมูชื่อหยังเด้อมาอันพัดขัวบัดนี้
โดยตลาดมันก็บ่ได้ออกซำนะ
มีอ่าเครื่องใส่เลย
คือกินหมูก็คำมาบ่ผากหมู่
อืม
คำหมู่ออกก็ได้ผากหมู่คำหมู่บ่ออกก็บ่ได้กินอีก
อืม เป็นจังไรบ่มีรถขี่บ่
รถมีก็มันแบบว่าขี่บ่ค่อยเก่ง
โอ
รถก็รถ้ลูกชายดอก รถก็รถลูกชาย
เป็นรถเก่าช่ำบ่
รถเก่าๆเพราะว่ามันติดยากเมื่อวานนี่ขี่เมื่อบ้านเมื่อเบิ่งหมู่เมื่อวานตีนยังจนเน่า
อืม เป็นยังอะนะ
<laughs> เอายันบ่ได้มันว่ามันแข็ง
ยันบ่ได้ โอ
เพราะว่าเรายันแต่ก็ต้องอาศัยหมู่นำชาวของบ้านมายันให้แล้วก็ได้ขี่มาขี่มาถ้าว่าเราสิจอดอยู่ไสก็เราก็ต้อง
้ อืม
บ่บ่จอดอยากจอดไสก็จอดบ่ได้
มีแต่ขี่มาลูกเดียว
มีแต่ขี่อย่างเดียวเพราะว่าทางโค้งทางหยังมีขี้ตกขี้ตมก็แบบว่าห้วยบ่ได้ห้วยถ้าว่ามันติดแล้วบัดนี้เราติดบ่ได้
อืม โดยโดย
แล้วเราก็ต้องเบิ้นไปเลยตามหยังก็ไปเลย
บ่จอดเลย
บ่จอดจอดบ่ได้
<laughs> เพิ่นอยากได้คันใหม่แล้วจักเนาะ
รถก็รถมันบ่บ่แม่นรถ ตัวเองเพราะว่ารถลูกชายลูกชายก็อยากเอาไปเฮ็ดซาเล้งแก่เครื่องสายฟืนสายไฟแหน่หั้นนะ
อืม โดย
ก็เลยว่าขอขี่ก่อน ขี่ก็เพื่อสิติดได้ก็
อืม
โอ้ตีนจนลำพู้นแหละมัน
หน้าแข้งจนเน่าบ่ได้เนาะ
เน่าลำ
<laughs> กินข้าวกับหยังแซ่บมื้อนี้
ขัวไข่
อืม ขัวไข่
โดย
ยังยัง ทั้งเพิ่นทั้งเอื้อยเพิ่นเอามาให้ จักแตะ
ไข่ สาวมุกละบ้านเพิ่นเอามาให้ไข่แต๊ะหนึ่งแล้วก็ปลากระป๋องแพ็กหนึ่งมาม่า
อืม อืม
มีกล่องหนึ่ง ข้าวสอบหนึ่งนั่นแหละเพิ่นเอามาให้ก็ยัง
อืม
กับแบ่งลงให้หลานน้อยกินแหน่
อืม แม่นแม่นแบ่งปันเพิ่นแหน่ <laughs> ก็ยังเหลือ เจ็ดแสนเนาะ ก็เป็นอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละอ่ะนี่เด้อ
ขอบใจหลาย
โดยก็อยากให้เจ้าได้เนาะอวยพรให้เพิ่นเด้อเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามไปทำงานอยู่ต่างประเทศพู้นแหละ
เลย
โดย
เออ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ผู้ใหญ่ใจดี อยู่ใช้ทางต่างประเทศวะ
แม่นเพิ่นก็เป็นคนไทย
ที่ยื่นมือมา
มาช่วยแม่น
ช่วยเหลือ น้องในวันนี้ น้องหรือลูกก็ได้เนาะเพราะว่ามันเราก็บ่เห็นเนาะหน้าตาส่ำใดหั้นนะก็บ่เห็นเพิ่น
แม่น <laughs> แม่น แม่นฮ้องเพิ่นอ้ายก็ได้
น้องอ้ายเนาะน้องวันนี้ก็ขอให้อ้ายสุขภาพเข้มแข็ง
แม่น
ให้อ้ายอยู่ดีมีแรง นอนหลับให้ได้เงินหมื่นเด้ออ้ายเด้อนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือมาให้ได้แก้วมณีโชคเด้ออ้ายเด้อ ขอให้อ้ายเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้น้องไปตลอดเด้อ สา
สาธุเนาะ
ธุ
อืม
แล้วก็ขอทั้งน้องวัว
เพิ่นก็
ให้น้องวัวสุขภาพเข้มแข็งที่ เป็นสายพานบุญมาให้เอื้อยในวันนี้
โดย
เอื้อยก็ดีใจหลาย ที่เห็นในวันนี้ก็เอื้อยก็ตื่นเต้นเอื้อยก็สิเว้าอิหยังก็บ่ออกขอแต่ว่าให้น้องสุขภาพเข้มแข็งให้อยู่ดีมีแรงให้หาเงินหาคำก็ให้ได้หลายๆเด้อ
โดย โดยสาธุเนาะก็คือว่าได้ซื้อมาให้เพิ่นมื้อนี้เนาะเพิ่นก็ว่า
สา
อันนี้ก็บ่เคยกินเนาะตัวนั้นก็บ่เคยกินเพิ่นว่า
บ่เคยกินเพราะว่าบ่เคยเห็น อันนี้น่ะบ่เคยกินบ่เคยเห็นอีกบ่เคยใช้ว่ามันเป็นแบบใดหั้นนะใส่น้อยหรือใส่หลายก็ยังบ่รู้ว่าสิแบบใด
อืม อืม ใส่พอประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> ใส่หลายก็เบิดไป
อันนี้ก็พอดี
อืม
สิห่อข้าวอะไรก็สิได้เฮ็ดขนมแล้วนี่นะ
โอ้เฮ็ดขนมลงใส่บาตรนั่นบ่
โดย
อืม มีแต่บ่มะพร้าวอีหยัง
มะพร้าวก็บ่มีละ ขนมอันนั้นก็ไปซื้อเอา
อืม มีเงินเฮาไหลเงินจากผู้ใหญ่เพิ่นก็เฮาก็ ไปซื้อเนาะหรือว่า
เพิ่นมาก็บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเพิ่นก็ยังยื่นมือมาช่วยเนาะก็ดีใจหลาย
แม่น ก็สิได้ลงตักบาตรหยาดน้ำจักหน่อยแหล้วเนาะออกพรรษาบ่จักหน่อยนี่
โดย
แม่นบ่
บ่แม่น อันนั้นห่อข้าวห่อข้าวบ่รับดิน
อืม
เดือนเก้า
โดยโดย
ต้อนรับ ห่อข้าวบ่รับดิน
โดยโดย
บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาก็ซื้อมาให้มื้อนี้ก็ดีใจภูมิใจหลาย
แม่น
เห็นก็พออยากบ้านโลดกอดเพิ่นแหล้วเนาะ เห็นหน้าเห็นตาก็อยากถ่ายอยู่ใกล้นะความดีใจ
<laughs> โดย อืม ก็คือสิละหลายๆอาทิตย์อยู่หรอกเนาะเป็นไข้กันเนาะ
โดย เพราะว่านั้นก็ยังบ่ได้กินโตแพ็กอันที่
อืม โอ้เบาแล้วก็ยอมกิน
นั่นมาก็ ยอมกิน
คาบคาบละหน่วยบ่
เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็บ่เคยได้กินหั้นนะ
อืม
แล้วก็เพราะว่ามีแบบนี้เราก็ยอมกิน
แม่น
อย่ามันเบิดถ้าว่ากินทุกคาบก็
แม่นก็คือหาหน่อไม้หน่อมันกินแน่
หามาน้ำมันกินแหน่แบบมื้อวานนี้ก็เมื่อดินนำหมู่ก็กินอยู่เรือนหมู่แล้วก็บ่ได้กินเลยอยู่นี่ก็
อืม โดย ก็คืออ่า แบ่งให้ลูกแหน่เนาะลูกเมื่ออยู่เรือน
แบ่งให้ลูกแหน่แล้วเก็บให้ลูกเมื่อเอื้อยอยู่นำเอื้อย
เอื้อยบ่
เพราะว่าลูกมาแต่เฮ็ดเวียกก็ลูกบ่ได้แว่ลูกก็เมือพู้นเลย
แม่น ก็เพิ่น เพิ่นเมื่อนอนเรือนนำเอื้อยเลย
เมือนอนเรือนนำเอื้อยเลยแล้วก็
เพราะว่าเราก็ต้องแบ่งให้เพิ่นกินนำแหล้วเนาะ
เก็บให้เอื้อย โดยให้เอื้อยเอามือให้ลูก
เพราะว่าลูก อืม
เพราะว่าลูกก็
แม่น
อยู่พู้นก็แพงเนาะลูก
แม่น <laughs> นี่ใดก็ลูกเรา
โดย
แบ่งให้เพิ่นกินนำแหละเนาะ บางทีเพิ่นก็บ่ได้มาอยู่นำเราเด้ซะบ่ได้มานอนพี่
แบบเพิ่นมาเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเพิ่นก็บ่ค่อยสิได้อยู่บ้านอยู่เรือน
อื ม โดยโดย ก็คือดีใจอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ใจภูมิใจดีใจ
<laughs> อืม จะน้อยผู้บ่ไปหาหน่อไม้
จักหน่อยถ้าว่าบ่มีไผมาก็ไป
อืมหาอยู่ไกลบ่บอนเจ้าไปมื้อนั้นผู้บ่
ไปมื้อนั้นเด้
อืมไปกับไผน่ะ
ไปแล้วก็ ไปกับเอื้อย
อืม
บ่มีหมู่มีคู่ดอกไปก็ไปกับเอื้อย
โดยโดย ใครดอกอ่าผลหยุดตกเลย แต่ก็มืดมาอีกเนาะ
แล้วก็มืดคือฝนสิตกอีกมื้อนี้ก็
อื ม
ก็ทำเฮ็ดนำมื้อนี้ได้ค่ะมาบ่ได้ไปก็กวดเก็บนำมื้อนี้แล้วเพราะว่ามันฝนตกแล้วมันเปื้อน
อืม แม่นแม่นเดี๋ยวสิตันทางน้ำได้เนาะ
โดย
กลัวมา
เปื้อนแล้วมียุงมีหยังหลาย
แม่น อ่าดีใจนำซะเด้อ
ดีใจ
โดยก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้เฮ้ยเนาะ
บัดนี้สิได้กินของแซ่บแล้วผ่านมาก็บ่เคยกินของแซ่บหั้นนะ
อืมแม่น แม่นของก็แพงเพราะว่าน้ำมันนี่ก็โอ้ยชาวปลายพันพู้
เฮ็ดก็จักสิเป็นอยู่บ่เนาะคนบ่เคยเฮ็ดกับพวกแบบนี้นะแบบว่ามีแต่น้ำปลา
แม่นก็ซื้อชิ้นหมูเด้อมาขัวมาผัดใส่ผักกกผักบกมีอยู่แล้วว่ะผักบงเอาเนาะ
แต่ปลากระป๋องก็ยังมีแต่ยำกินอย่างเดียว
คือเห็น อืม
จักว่าสิเฮ็ดแบบใดกินนะ
ยังบ่ได้แกงบ่ได้หยังบ่
บ่ได้แกง
อืม
ยำกิน
โดยโดยดีใจนำ <laughs> โดย
ดีใจดีใจหลาย
อ่ะจังใดก็สิได้กลับก่อนเด้อจ้ะเด้อ
โด
โดยอันสบายด
ยสบายดี
เนาะ
ี
ไว้ชื่อของมาให้เพิ่นก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะก็ ให้เพิ่นเฮ็ดกินนี่แหละเพิ่นว่า บ่เคยซื้อมากินก็เห็นในเฮือนครัวเพิ่นก็บ่ค่อยมีแน่เนาะ
บ่มีหยังเลยเรือนครัว
โดยก็เลยซื้อมาให้เลยมื้อนี้
เออ
โดยโดย มือใหม่มือหน้ามือในผู้ใดสิแวะมาเยี่ยมมายามอีกเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมยามเพิ่นคือเก่าแหละเดี๋ยวถือว่าชื่อของอยู่ของกินมาให้ทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่าทั้งเอื้อยเพิ่นนี่ก็โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็กินแต่แกงหน่อไม้หรือว่าคุดกิโลนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยก็มีอามาผากแบบนี้ทั้งเอื้อยเพิ่นก็ถือว่าดีอกดีใจ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะหรือว่า อ่า ผากของเนาะหรือว่าผากเงิน มาให้สาวบัวซื้อหรือว่าของอยู่ของกินให้ทั้งเอื้อยเพิ่นแหละเพิ่นก็ดีอกดีใจเนาะ อ่าแต่เก่ากับบ่เคยมีแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็ยังดีทอแบบอ่ามีช่อง YouTube หรือว่าเขามาถ่ายเอื้อยเพิ่นเพิ่นก็พอได้อ่ามีของอยู่ของกินแน่เนาะหรือว่ามีเงินใช้แน่ ก็ดีใจน้ำเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทั้งผู้ใหญ่ใจดีเนาะก็อยู่ อ่า ฝั่งไทยเนาะแต่เพิ่นก็ไปทำงานอยู่อ่าต่างประเทศผู้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่ บ่ประชงออกน้ำเนาะก็ขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นได้หลายเนาะก็ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมคำดังปรารถนา อ้ายให้มาในวันนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาอ้ายเป็นสิบเท่าพันเท่าเนาะสาธุเนาะ โดย มื้อนี้ก็ดีอกดีใจน้ำเอื้อยเพิ่นนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อีกจักน้อยทั้งเอื้อยเพิ่นก็สิไปหาหน่อไม้มาต้มเนาะหรือว่าต้มใบจำแจ่วนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งเอื้อยเพิ่นก็ อ่า กะของที่ เพิ่นช่วยเดือทั้งเอื้อยเพิ่นก็สิยอมกินนั่นแหละเพิ่นว่าเนาะก็สิไปหาหน่อไม้หน่อมันแน่เนาะมา ต้ม ใบจำแจ่วเนาะนี่แหละ ทั้งเอื้อยเพิ่นก็ นาเนาะไก่ป่าไก่โลนแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามหาเห็ดเพิ่นกับเข้ามาหาเห็ดแถวนี้แหละเนาะเพราะว่าเป็นป่าเป็นโลนเห็ดมักออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะจังไรกะชาวบัวกะสิได้กลับก่อนเนาะกะผากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะผากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวกะสิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี